เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี พี Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
อ่ะก็สวัสดีชาวเทคนิคไมโลเทคโนโอมันตินทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Diw tv นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนเราก็มาอยู่กันในหน้า Roblox นะแล้วเราก็มาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Roblox นะครับผมทุกคน รอบที่แล้วเป็นโลพีรอบนี้มา Roblox ว่ะเฮ้ยมันเปลี่ยนว่ะมันเปลี่ยนว่ะ <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเจ้า map นี้ทุกคนจะปั่นจะเพลียแค่ไหนนะทุกคนระดับความเพลียเราจะให้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูอ่าคำอธิบายก่อนเลยละกันนะโอเคครับคำอธิบายนี่ก็นี่ครับคูณสอง spacebar ก็เป็นแกปโปเหมือนเดิมนะครับดับเนี่ยกด spacebar สองครั้งนะครับจะเป็นแกปโปอ่าแล้วก็ rate drop นะครับผมเออประมาณนี้นะโอ้โห <laughs> แม่งผลนี้ตามหลอกหลอนกูยัน map นี่โอ้ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผมโอ้โหเยอะนะอืมเนี่ย barrier สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อะไรเนี่ยผลอะไรวะเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เควกนะครับผมอืมหรือผลสั่นนะครับน่าจะผลสั่นแหละสองเปอร์เซ็นต์นะครับคือทำไมมัน สองเปอร์เซ็นต์เองเหรอ fruit น่าจะมีไฟ ice sand เอาเอ้าแล้วถ้าไฟ ice sand มันหาจากไหนอะเอาทำไมไม่มี rate drop บอกเอาดิวงงโอเคครับด้าน store ก็จะมี พี คูณสองนะครับแล้วก็เย็ดเค map อื่นใช้เป็นเบลี map นี้เวลี <laughs> เวลีนะครับหรือเวลีนะครับผมนี่ก็จะเป็น small donate แล้วก็ big donate นะฮะโอเคแต่เราก็ไม่มี Robux ครับไม่ได้ซื้อโอเคทุกคนเราก็จะเข้าเกมกันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอสร้างเซิร์ฟ V ก่อนละกันนะครับอ่าตั้งไปเลย Diw tv นะผมโอเคจัดไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับว่ามันจะเพี้ยกันทุกคนโอเคครับไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเยเคดูดิโคตรเหล่ท่อเลยนะฮะอ่าตอนนี้ก็นี่ครับผม double spacebar ก็จะเป็นโดสองก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหมกระปุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ร้อยกูวะนี่จะเป็น random fruit นะครับผมแต่เขาเรียกเป็น random power นะฮะก็อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น โอ้โหแพงนี่เป็น boss spawn นะครับผมก็ หนึ่งพัน นะฮะเออ นี่เป็น stat นะครับผมหน้า stat นี่เป็น low mode แล้วก็มี save นะปุ่ม save อันเบลเลอร์เลย โอเคเราก็มี combat หนึ่งอันนะนี่ทุกคนท่าตรงท่าต่อยนะครับ เย้มีท่าต่อยวันแบบนี้มีท่าต่อยนะไม่ต่อยทิปนะไม่ได้ต่อยทิปนะครับ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราก็จะมางัดกับเจ้า bandit นะ map นี้ไม่มี quest what ไม่มี quest ให้ผมโอ้จบแล้วไม่มี quest นะโอเคเราจะลองมาต่อย bandit ดูนะครับว่าจะแรงแค่ไหนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันต่อยเลยแม่งสุดแล้ว <laughs> ยังไม่ทันต่อยเข่ามันสุดแล้วนะฮะโอเคทุกคนเอ้ยแรงอยู่แรงอยู่ แล้ว bandit ไม่สวนเราด้วยนะคือเราฟาร์มสบายนี่โอ้โหได้ตัวละพัน อี เอ็กซ์ พี เอ้ยเดี๋ยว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  bandit มันง่วงเหรอ ทุกคนบัณฑิตมันง่วงเหรอวะหรือว่าไงขายผ้าไหมกันไกลดูงงโอเคครับอ่าเข้าไปใกล้ๆต่อยมันนี่ต่อยต่อยอ่าผมตอนนี้ผมก็เลเวลอยู่ที่สองแล้วนะครับทำไมกูถึงเลเวลสองวะไม่เข้าใจในเมื่อ อี เอ็กซ์ พี ผมพุ่งไปพันเก้าทำไมผมอยู่เลเวลสองวะทุกคนเอ้ยยังไม่ทันเล่นเลยเกม bug แล้ว what the fuck อันนี้คลิกคืออะไรวะไม่รู้ว่ะทุกคนเดี๋ยวก็สี่ใช่ไหมเรากดเป็นสี่นะครับแล้วก็อัพ stat เอาเป็น melee ก่อนละกันนะเอาต้องคลิกด้วยเหรออ๋อต้องคลิกด้วยต้องคลิกด้วยนะครับเดี๋ยวสิบคลิกอัพอ๋อไม่ได้ไม่ได้นะ นึก <laughs> ว่าจะมีระบบ bug แบบนี้นะไม่มีนะครับว่าไงพวกเจ้ามันโง่มาแล้วต่อยต่อยเออเสยเสยเออเคโอจะตายจะตายทุกคนเรารีตัวตายเลยนะครับเงินเราเนี่ยทุกคนตอนนี้ก็มีอยู่ หนึ่งพัน แล้วนะเดี๋ยวเราก็จะลองไปเกาะอื่นดูนะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนโอเคโอ้โหเงินหมดตัวหมดใจโอเคครับแล้วก็นั่งเรือไปเลยทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูเกาะข้างหน้าก่อนเกาะข้างหน้านี่น่าจะเป็นเกาะทะเลทรายนะครับโอเคเกาะทะเลทรายโอ้โหทำไมมอนมันเยอะจังวะกูจะสู้ยังไงหมดเนี่ยเรือความเร็วอยู่ที่ยี่สิบโอ้ my god เร็วสุดยอดไปเลยโอเคครับลงนะอ่าแล้วตรงนี้นะครับก็จะแบบว่ามีกระดานเหมือนตรงเกาะแรกเลยนะครับก็จะบอกว่าเลเวลอะไรควรฟาร์มตรงไหนนะผมเลเวลสี่ที่จริงก็ควรฟาร์มอยู่เกาะแรกครับแต่กูดื้อไงดื้อไงเอออันนี้ก็จะเป็นสำหรับพวกเลเวลยี่สิบห้าข้างหน้านี่จะเป็นอะไรตัวอะไรไม่รู้นะครับน่าจะเป็นบอสเนาะเป็นบอสอะไรวะผมอยากผมโคตรอยากรู้เลยทุกคนครับเออเจ็บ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 บอสบัณฑิตเลเวลหกสิบนะครับผมทำไมมันชื่อบัณฑิตกันหมดเลย <laughs> มันชื่อบัณฑิตกันหมดเลยนะครับแล้วก็แค่ปรับเลเวลกับอ่าโมเดลตัวละครนิดนึงนะครับผมเอ้ยตอนนี้เลเวลหาย bug แล้วทุกคนครับอ่าผมได้เด้งมาเป็นเลเวลห้าแล้วนะครับ stat อ่ามีอยู่สิบสอง point โอเคเราจะยัด melee อย่างเดียวนะครับยัด melee อย่างเดียวเลยจัดไปยัดไปโอเคครับอ่ะเราลงเรือไปดูเกาะอื่นดีกว่ารู้สึกว่าเกาะนี้มันก็ธรรมดานะครับเออมีหินตรงนู้นด้วยยังไม่ได้ไปดูอ๋อนี่ก็มีอ๋อเป็นหินตั้งตกแต่งเกาะนะครับเฉยๆไม่มีอะไรมากทุกคนเห็นอะไรไหมด้านหน้าไกลๆเรานั่นตัวอีหยังนะเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นตัวอะไรมันคือตัวอีหยัง <laughs> ผมโคตรขัดใจกับเรือเลยแม่งคือแม่งโคตรช้าทุกคนเออเนี่ยตอนนี้ก็ยี่สิบวิ่งอยู่ยี่สิบนะยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกูจะไปทำอะไรกินได้วะเนี่ยโคตรช้าเลยโอ้โหเร็วๆหน่อยน้องโอ้โหพี่ต้องการแบบว่ามีแบบเรือหางยาวไหมแบบกดทีละพุ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แบบตัวแรงอ่ะอันนั้นเสาอะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้ด้านหน้าเราจะเป็นเจ้าตัวอะไรไม่รู้มีหูกระต่ายนะแล้วก็จะมีอ่ากล่องสมบัติเอ้ยกดเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมเรื่องฟาร์มนี่ไว้ใจดิวอ่ากด E ค้างใช่ไหมโอเคกด E ค้างปุ๊บเฮ้ยอ๋อจะเป็นที่นะครับผม warp ขึ้นมาบนเกาะ Angel นะครับหรือเกาะบนท้องฟ้านั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเย็ดเคตรงนี้เป็นสวรรค์ตรงนู้นเป็นนรกโอ้ my goodness โอ้โหทุกคนคือแบบว่าความคิดสร้างสรรค์แบบนี้นี่ถือว่าสุดยอดผมไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่กูเล่นวันพีซมานี่ยังไม่เคยเห็นแบ่งแยกระหว่างนรกกับสวรรค์ใน map วันพีซเลยนะเว้ยเงี้ยแบบนี้เป็น map แรกนะครับโหทางนู้นจะเป็นนรกแน่นอนเลยนะครับโหมอนโคตรเยอะขึ้นไปนี่กูตายแน่ๆตายอย่างน่าสงสารโอเคโดดขึ้นไปนะฮะฟรึบโอเคครับโอ้โหจะเป็น evil โอ้โห ว่าไงครับ ท่านยมมาบาลทั้งหลาย โอเค นี่ก็จะ โอ้โห อีวิวเลเวลร้อยเจ็ดอ่ะเอ้ย เอ้า ยังไม่ทันโดนเลยแม่ง แม่งซอยผมแล้ว โอ้ เกินไป โอเค ทุกคนไม่เป็นไรครับ เราลงไปดีกว่านะครับ เออ โคตรน่ากลัวเลยเมืองนี้นะฮะ อยู่ไม่ได้แล้ว มันน่ากลัวเกินไป โอเค เราจะกลับไปที่เรือนะ เราจะกลับไปเอาเรือของเรานะครับ อ่า กลับไปเอาเรือก่อน บอกเลยเรือนี่ของสำคัญในการเดินทางการผจญภัยใน map นี้ และราคาแม่งโคตรแพง ผมจะเสียมันไปไม่ได้ เจ้าเรือ โอเคครับ อันนี้เราก็มาถึงเกาะ Stone นะครับผม Stone ดิ เออไม่ใช่ Stone นะครับ Stone นะ จะเป็นเกาะหินนะฮะ ก็จะมีเจ้ามอนหินเนี่ยเต็มไปเลย เออ ทั่วทั้งเกาะนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าบอสเงอะยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ทำไมหน้าตาบอสมันน่ารักจัง <laughs> กูไม่มีอะไรเกรงกลัวต่อมึงเลยมึงรู้ไหมฮะ ล็อกแมนด้วยเยชื่อล็อกแมน โอ้โห ว่าไงครับล็อกแมน ตรงนู้นจะเป็นสามตัว อ่า เวลแปดสิบนะฮะ ตรงนี้ก็ที่วางๆกันอยู่ก็เวลแปดสิบปะวะ แล้วนี่มันมายืนอะไรเรียงกันสามตัวเป็นบอยแบนด์ไหมเนี่ย เออ ทุกคนทุกคนทุกคนเอ้ยแม่งเคลื่อนที่มาเราเฮ้ยหนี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 ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นนะ พี่อย่าเพิ่งประทุใส่ผมนะครับ ผมแค่มาเยี่ยมชมเกาะหินอันสวยงามตรงนี้นะครับผม เอ้ยมึงพูดดีมึงพูดดีกูไม่ฆ่ามึงแล้วกัน โอเคถือว่าดีครับพี่ไม่ฆ่าผมใช่ไหมเอ้ยเอ้ยเอาเอาพี่มึงบอกมึงจะไม่ฆ่ากูไงเอาแม่งเล่นผมแล้วทุกคนแม่งเกินไปปะวะเอ้ยเรือเราอยู่นู่นนะครับเอ้ยมานี่มานี่มานี่เรือเรือเรือนี่โคตรจำเป็นอ่ะคือแบบราคา หนึ่งพัน นะผมรักษาเท่าชีวิตเลยบอกให้โอเคถอยเรือถอยเรือคือ map เนี้ยทุกคนครับแม่งคลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยทุกคนคือ map นี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับก็มีอยู่แค่ประมาณสี่เกาะนะผมเออถ้าไม่รวมเกาะเล็กตรงนั้นกับอันนั้นก็มีอยู่แค่สี่เกาะนะครับผมเออเป็น map ที่สร้างมาเพื่อเพียๆปั่นๆเฉยๆนะฮะผมว่ามันไม่ค่อยจะมีอะไรให้ผมน่าเล่นหรือน่าดึงดูดสักเท่าไหร่จะเป็นแนว map แบบว่าแนวปั่นๆมากกว่านะครับสำหรับ map นี้นะมาเรากลับมาเกาะแรกเกาะดั้งเดิมของเราเลยก่อนทุกคนเรากลับมาเกาะดั้งเดิมของเรานะฮะโอ้โหถ้าจะให้ฟาร์มนี่ก็นานเอาเรื่องนะครับผมกว่าจะได้หลัก สองแสนห้าหมื่น เพื่อที่จะมาสุ่มนะฮะไม่มีการใช้ Robux ในการสุ่มปะวะคือแบบว่าอยากเสียโรบง Robux อะไรเงี้ยครับอืมใช้ Robux สุ่มได้ไหมอยากได้อะผมอยากรู้ว่ามันจะได้ไหมอ่ะอืมผมอยากสุ่มมากโอ้ไม่มีแบบสุ่มด้วย Robux นะครับโอ้โหเป็นเศร้าเลยโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมทุกคนคลิปนี้มันอาจจะสั้นๆหน่อยนะทุกคนคือ map มันไม่มีอะไรให้รีวิวมากนะครับมันก็มีอะไรปั่นๆแค่นี้นะเออสำหรับมอนใน map นี้ก็ค่อนข้างที่จะปั่นมากเลยนะสำหรับผมเนาะ map นี้ก็เป็น map วันพีชคนไทยนะครับอืมถามว่าพี่มึงรู้ได้ไงคนไทยครับนี่ช่องคนทำก็น่าจะเป็นคนอังกฤษอยู่มั้งครับพิมพ์ภาษาอย่างงี้นะ <laughs> ก็เป็นคนไทยนะทุกคนนะอ๋อโอเคทุกคนคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอบคุณมากเลยทุกคนนะคลิปนี้ผมขอสองร้อยไลค์ทุกคนครับกดไลค์ถึงสองร้อยด้วยนะฮะใครที่มี map วันพีชเพียๆปั่นๆใหญ่พี่เนี่ยเข้าไปรีวิวหรือว่า reaction อะไรเงี้ยทุกคนเข้าไปเล่นนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะไปทำให้นะทุกคนขอแบบปั่นเลยนะเอาแบบปั่นๆเลยนะผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกฮาๆอย่างนี้นะครับผมเออจะได้แบบมาคนแรกแบบว่าแจ้งเตือนปุ๊บอะไรเงี้ยเข้ามาคนแรกเลยอะไรงี้นะผมโอเคก็สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม